วันนี้เราอยู่ในโลกเหลี่ยมๆของเราแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ D11 ถึง D20 ใน Minecraft ของเรา ซึ่งวันที่ 11 ผมก็ตัดไม้ทั้งวันนะครับผมใช่ตัดไม้เข้าบัวค่าตัดอาหาร ถึงผมไปตัดไม้ไปเรื่อยเพราะผมต้องใช้ทรัพยากรไม้อย่างเยอะ ล้นเหลือล้นเหลือตัดมาทั้งต้นแล้วเอาจอเอาโอเค แล้วก็ไปไล่ฆ่าแกะต่อ ค่ะเฮ้ยติ้มหล่นโอ้โหโอ้โหโอ้ตาแตกไปดิโอ้โหโหไม่ได้ตึงอะไรหรอกไอ้เกะ ก็เจอหมูน้อยแล้วก็ก่อยแล้วเข้าฆ่าไก่ก็ไป ลามัน ขอเกี่ยของก่อนละกัน แล้วก็โดดข้ามมาแล้วก็ เราก็จะไปตามล่าแกะของเราต่อเอาตีมันโอเค อ๋อบักบักโอเคแล้วก็จากนั้นเราก็จะมาขุดทานลงเมืองของเรานั่นเองฮ่าฮ่า อะไรมันจะดีขนาดนี้เราไม่ครับของเรา เรื่องมันสนุกแบบบรุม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 ดอ ฮ่าฮ่าขุดหินต้องมีความสุขขุดทานขุดหินลงเมืองของเราแล้วก็มาต่อสะพานอีกเพื่อเชื่อมบ้านของเรากับทะเลทรายต่อเลยสิต่อเลยสิต่อเลยสิ เอาต่อเลยสิ ต่อไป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  ต่อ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  แล้วเราก็ต่อมาถึงแล้วนะของเรา บ้านเราสวยจริงๆหลังจากชมบ้านตัวเองเสร็จแล้วก็เราก็มาขุดเหล็ก ใช่ขุดเหล็กครับ จากนั้นเราก็มาหาฐานเพิ่ม จะเจจะเลยจะเจ เจจะเลยจะเจจะเจจะเลยจะเจจะเจจะเลยจะเจโอ้เอ๊ะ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 เป็นไรนี่ แล้วก็เราก็ต้องเก็บของเข้าไปแล้วก็ปักไฟปักไฟ ปักไฟแล้วก็มาขุดฐานของเราเพิ่ม ใช่ก็ไม่ทำอะไรมากเราต้องขุดฐานของเราสิ <sighs> ผมมีคนขุดฐานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วก็ปักไฟออกมาโอ้ชิคิปเปอร์ต้ม ก็ไม่เท่าไหร่นะได้แค่นี้หรอ โอ้โหฝูงซอมบี้มันได้อยู่ โอ้มันไล่ฆ่าผมมันไล่ฆ่าผมโอ้ไม่ไม่ ไม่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 อย่าฆ่าข้า ที่เจ้ามาฆ่าข้าเพราะฆ่าข้ามาฆ่าเจ้าแล้วผมก็ตีเพื่อนของเราเพราะมันไม่แย่งที่นอนของผม ใช่ผมลืมบอกผมเล่นกับเพื่อนเลย มันก็ไปนอนนะเฮ้ย เอาเฮ้ยนานแล้วนะนานแล้วโอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาช่วยเพื่อนสร้างบ้านซึ่งบอกไปก่อนเลย สร้างยังไงก็ไม่เสร็จ20 วันในภายใน10 วันนี้เราสร้างบ้านของเพื่อนให้เราไม่เสร็จเอาเปิดก่อนไม่ได้บ้าบ้าบ้า โอเคเราได้กระจกแล้ว ก็มาติดกระจกเราต้องมาตกแต่งอะไรนิดหน่อยติดกระจกให้เพื่อน เฮ้ย โอเค ขอให้ผมแห้งแล้วสิ จากนั้นผมก็มาต่อบันไดให้บ้านเพื่อนกลายเป็นบ้านทรงเตี้ยแล้วครับผม ใช่เพื่อนของผมมันบอกว่าบ้านทรงเตี้ยซึ่งผมเล่นกับเพื่อนทั้งหมด3 คนนะครับผมมีผมมีเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีเพื่อน ซึ่งเราจะเอาต่อผิด เอาโอ้ยต่อผิดลบเป็นอะไรเนี่ย โอเคบ้านทรงเตี้ยเราก็ตกแต่งไปเลย ไม่พอ จากนั้นผมก็มาต่อพื้นบล็อกให้บ้านเพื่อน แล้วก็ปักไฟให้มันนิดหน่อย ก็ปูตรงหน้าโอ้ยบังเพื่อเลยเนี่ย โอเคหลังจากนั้นเราก็มาขุดหินของเราเพิ่ม ซึ่งผมจะทำตึกนะครับผมไม่รู้ว่าตึกหรือโรงแรมอะไรก็ไม่รู้แต่รู้บอกเลยว่าดีไซน์โคตรจะสวย หรือเปล่าไม่รู้สวยหรือเปล่าแต่ก็ดูดีสำหรับผมนะจากนั้น เราก็มาเผานะครับผม ใช่เราได้หินแล้วก็ต้องมาเผาสิเพราะผมกับเพื่อนจะทำเป็นแบบหินเรียบ ก็เช็คของเราไปแหละนะ คอแห้งแล้ว ใช่ซึ่งมัน เปลืองมากเลย แล้วผมก็จะวนให้คนดู3 รอบอ๋อติดบักทำไม ไอ้เพื่อนเวนอย่าบาบังสิ แล้วทำไมผมต้องวิ่งอ้อมมาเนี่ย ไม่เข้าใจ จากนั้นเราก็ยังจะมาเริ่มทำตึกของเราหรือโรงแรมเขาเรียกว่าตึกแล้วกันนะ ก็เป็นตึกแหละเพราะมันมี 3-4 ชั้นเลยนะ แล้วก็ต้องโอ้ยมันมีปูทับคนเนี่ย แล้วก็เราก็ต้องโอ้โหมีเพื่อนโอ้โหปูทับกันทั้งสองโอ้โหมันเปลืองนั่นนี่ ก็ต่อกันไป1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอ้โหเพื่อนโดนนะโอ้โหซอมบี้บุกบ้านโอ้ไม่โอ้ my god โอ้ยอย่าตีข้อซอมบี้บุกโรงแรมอย่าบุกบ้านโอ้ ออกไป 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 ฮ่าแล้วผมก็ตาย ใช่แล้วผมก็นอน แล้วก็วันต่อมา เราก็ได้มาขุดบล็อกหินสีขาวๆนี่นะครับ เพราะมันสวยดีหรือเปล่าไม่รู้ มันก็สวยแหละ สวยหรือเปล่าทุกคน สวยหรือเปล่าไม่รู้ ก็ขุดไปเถอะ หลังจากนั้นเราก็ต่อเป็นชั้นทีละชั้นนะครับชั้น แล้วก็ผมก็มาตีกระจก ชิงสองเจ้าต่อ เอาถ้ามันเป็นแบบนี้เหรอเฮ้ย ไม่ไหวนะเนี่ย เอาไฟมาอีกแล้วเนี่ย ตะกระจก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  ใช่ ตะกระจกด้านนี้เสร็จแล้วก็มา ปูไอ้พื้นเรียกพื้นแล้วกันปูพื้นต่อ แล้วก็เราก็มาเริ่มมาตัดไม้ ก็มาต้องใช้ไม้เยอะนะถ่านบางทีก็หาไม่เจอเราก็ต้องเอาไม้ไปใช้เผาแทนถ่านก่อนจากนั้นเราก็มาเคลียร์ทรายในทะเลทรายของเรา ใช่ครับ ทะเลทราย ผมจะเคลียร์ให้ทะเลทรายไม่มีทรายเลย ล้อเล่นครับ แค่จะเคลียร์มันเรียบๆนั่นเอง ล้อเล่นเหมือนกันแหละ ด้วยความที่มันมืดนะครับมันก็จะมืดนั่นแหละ ใช่ด้วยความที่มันมืดมันก็จะมืด ใช่ พูดอะไร แล้วต้องติดกระจกไว้เฮ้ยหมูบังทำไมเฮ้ย โอเคแล้วก็เราก็ต้องมาติดกระจกไว้ก่อนนะ โอ้โหโอ้แล้วมันตีทำชี้เลยนี่อ้าว จากนั้นเราก็ติด วันที่20ก่อนเราจะจบไป เราก็ได้มาทำเขาเรียกอะไรนะ รั้วกันละกัน ที่ทำให้เราปลอดภัยได้กระบองเพชร ก็ นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้เจ็บ เย่เย่แพ้ที่20ของเราก็เสร็จแล้วเย่เย่นี่รู้อยู่รู้อยู่ผม นี่ครับเพื่อนผมได้มาสร้างเอาไว้ แล้วมันจะโดดเยอะๆมันให้ บ๊ายบาย นี่คือผลงานของวันที่20นะครับผม บ้านของผมก็สร้างไว้แล้วโอ้ยกระบองเพชรไอ้กระบองเพชรไว้เนี่ยโอ้โห นี่คือบ้านของเพื่อนผม บอกแล้วบ้านเพื่อนผมมันไม่เสร็จดอกไอ้ทางซ้าย โอ้กระบองเพชรนี่ก็คือตึกของเรา เป็นไงสวยไหมสวยไหม สวยไหม มันดูเหมือนหน้าอิโมจิมากเลยทุกคน ดูสิเหมือนหน้าอิโมจิยิ้มยิ้ม บ๊ายบาย